สวัสดีครับ เอาเพนียดตัวต่อไปมาให้เบิ่งนะครับ เพนียดตัวนี้ออกแบบมาสำหรับนกเขาชวานกขอดนะครับ นกเล็กนะครับ แต่ว่าสำหรับนกเขาชวานี่ถือว่าใหญ่อยู่เด้ ขนาดเก้าสิบเซนนะครับตัวนี้ หรือจะเอาไปต่อนกขอดนะครับ นกขอดตระกูลนกปลอดทุกชนิดนะครับ หรือหน่อยกว่านะครับ ผมจะเฮ็ดค้อนเบานะครับ ตัวนี้จะบ่ค่อยลั่นสองข้างเองนะครับ เอาไปห้อยจังซี่แหละครับต่อนกขอดพอยื้อถึงก็พอแล้ว แล้วผมจะทดลองให้เบิ่งจักเข้า ใส่กับไฟนะครับ อีกข้างนึงยังบ่ลั่นนะครับ เพราะว่ากลไกมันเฮ็ดมาให้มันนั่นนิ่มนะ ให้มันนิ่มมันบ่ลั่นเองดอกตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ มันก็บ่ได้ติดแห้งปานใดดอกนกขอดนะ แต่ว่านกเขาสว่าเวลาหางเที่ยเขาใส่เสาใส่หยังมันสิ บ่ดิ้นนะ ตะไคร่ก็บ่ออกนะครับน้อยก็นกขอดลูกนกขอดก็บ่ออกนะครับ ตะไคร่ เดี๋ยวผมจะจับสั้นให้เบิ่งนะครับ เพื่อเวลาเขาใส่เสาใส่หยังมันสิประมาณนี้นะ มันก็สิบ่ดิ้นแห้งปานนี้หรอกติบางเที่ยก็ได้ <laughs> คนเอาใส่เสาขึ้นไปก็ได้ จะเหมาะกับนกขอดนกเขาน้อยเนาะครับ นกเขาไฟก็ได้นะครับ มันกรงใหญ่อยู่ แต่นกเขาคันใส่นกเขาใหญ่มันอยากน้อย นี่ยังลันยังบ่ลันสองข้างนะครับ ตะขอก็อยู่ซ้ำเก่ามันล่ะครับผมมันบ่ได้ไทยเบิ่งตะขอมันอยู่ซ้ำเก่ามันเออประมาณนี้ ตะขอมันก็จำมือเก่ามันแหละ แต่ว่าอ่อน นกเหยียบก็สิเหยียบประมาณนี้แหละนกเข้าใกล้เนี่ยก็เหยียบไปเหยียบมามันก็ลั่นคือเก่าแหละครับนกขอด หมากตะมินใส่น้ำจักหน่อย <coughs> หมากตะมินใส่น้ำจักหน่อย สภาพประตูจะได้ประมาณนี้นะครับ ประตูเฮ็ดกว้างหลายมันก็ บ่สมกงมันเนาะ เอาเพราะมือเฮาเข้าได้เพราะเราหาเนี่ยได้จกไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ อีกข้างหนึง จะเป็นทรง กลมๆแน่นะครับ ตัวนี้ ความยาวเก้าสิบเซน ใส่นกเขาสะบ้านี่ถือว่าใหญ่อยู่ในกรงมันก็ได้ เก้าสิบเซน สำหรับนกขอดความสูง จากวัดแบบนี้นะครับ ความสูงก็เบิ่งตามนี่แหละครับ เอ่อยี่สิบเก้า ความสูงเบิดมันละทั้งเบิดมันละ ประมาณนี้ ความยาวขั้นฟาดนะครับ อ่าอยู่ที่สามสิบ ขั้นฟาดสามสิบ ความกว้างความกว้างยี่สิบสามนะครับตัวนี้ ความกว้างยี่สิบสามกว้างเลยเด้นี่ถือว่ากว้างเลยเด้สำหรับนกเขาชวานี่ กง กงยี่สิบห้า มันใส่ใส่นกเขาใหญ่ก็ได้ครับกันบางคนมักหน่อยว่า แต่ผมบ่แนะนำให้ไปใส่นกเขาใหญ่ดอกใส่นกเขาชวานกขวัดเนี่ยก็ดีแล้ว หัวจะเป็นหัวทักนะครับทักด้วยลวดสแตนเลสนะครับเสียนิดหน่อยนะ จะใช้เวลาพอสมควรอยู่ด้วยครับทักหัวอันแบบนี้ก็ได้ จะได้ประมาณนี้นะครับได้สุเป็นทรงกลม ความห่างของ ซี่กงอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับโดยรวมภาพโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ ผมบอกก็ไฟมาให้เปรียบเทียบให้เบิ่งเสื้อ ทดลองไปทดลองหลายเนี่ยนะครับอันนี้ทดลองไปทดลองมามันกับมั่นมือไปซะแล้วครับ เอาสุขางสุมุมนะครับ <coughs> ถ้าผู้ใดสนใจ <coughs> เข้าไปในลิงก์ ผมถิ่มคำอธิบายไว้ให้นะครับตรงคำอธิบายนะลิงก์ Facebook ผมผมติดติดต่อผมทาง Facebook นะครับถ้าผู้ใดอยากได้ว่า ถ้าบ่มีคนอยากได้ว่ามันแพงมันหยังกับบ่ซื้อบ่เป็นหยังนะครับ <laughs> กับผมก็เฮ็ดยากคือกันนะ ผมก็ใช้เวลาเฮ็ดพอสมควรคือกัน จะได้ประมาณนี้แหละครับผมก็สิทดสอบ หลายอยู่ดอกพวกนี้ มันมือ มันค่อนนิ่มครับผมเฮ็ดมา มันปรับแต่งใส่หน่อยก็นกขอดนกหยังมันก็ ใส่ได้นะ นกเขาไฟก็ได้นกเขาชวานกเขาชวากำลังพอดี บ่หน่อยสำหรับนกเขาชวาถือว่าบ่หน่อยเด้อสำนี้ ถือว่าใส่ใหญ่มันเด้อ กายภาพโดยรวมก็สิได้ประมาณนี้แหละครับถ้าผู้ใดอยากได้เข้าไปตรงคำอธิบายนะครับผมจะทิ้งแล้วพร้อมบอกราคาไว้ให้นะครับ ทิมลิงก์ Facebook ไว้ให้นะครับติดต่อผมทาง Facebook นะครับ อันนี้คือสภาพอก ไม่เกือบยูริเทนนะครับ สภาพตะไคร้ก็ประมาณนี้แหละบ่ออกดอกนก เอ่อน้อยก็นกขอนก็บ่ออกครับ นกส้มผู้สวนผมไม่เคยต่อนะครับอันนี้ผมบ่ฮู้แต่ว่ามันคอดมันเบาอยู่คันผู้ใดมีก็ลองเอาไปต่อลองมึงนะครับ หานกผู้ใดออกจากตุ่มจากหนังหวานกกงหัวจุกหางเทียมันออกเขาก็ต่อขึ้นจังซี่นะ สภาพอกก็สิเป็นประมาณนี้ นะครับคลิปนี้ ถ้าผู้ใดอยากได้ก็อย่าลืมนะครับเข้าไปเบิ่งตรงคำอธิบายนะครับผมเขียนข้อมูลอย่างก่อนหันไว้เบิดนะครับอันใดที่ซื้อแล้ว มีคนซื้อแล้วหรือมีคนบ่ทันได้ซื้อผมจะเขียนบอกตรงนั้นนะครับ ติดต่อผมทาง Facebook ได้นะครับ นะครับก็คลิปนี้ผมก็ ขอจบคลิปนะครับ พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ